ถ้าได้หลับถ้าได้นอนนะครับ <laughs> ขอเสียงคนยังไม่นอนหน่อยครับ อ่าเอาเอาเลขธูปมาให้นะครับนะเอาเลขธูปมาให้จุดเมื่อเช้านี้นะครับ นะจุดเพิ่งจุดเมื่อเช้านี้นะครับ อ่าใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดแชร์ด้วยครับผม ฝากกดแชร์ด้วยเด้อพี่น้อง เข้ามาครับเข้ามา เข้ามาแล้วอย่ารอช้าครับฝากแชร์ด้วยด้วยนะครับนะฝากแชร์ด้วยนะ เข้ามานะครับเข้ามานะ เลขทะเบียนนะครับเลขทะเบียนเป็นยังคือต้องเป็นเลขทะเบียนพี่น้องนะครับ นะเมื่อเช้านี้นะครับผมได้อ่าไหว้แม่ย่านางนะครับได้ไหว้แม่ย่านางก็เลย เอ่อ นะครับก็ก็เลยแบบคิดว่านะครับคิดว่าน่าเพิ่นน่าสิบอกโซบอกบอกลาภนะครับเนาะ อ่าก็เลยสิเอามาแบ่งปันนั่นละนะครับแล้วก็ได้จุดธูปไปด้วย นะครับ จุดธูปไว้เมื่อเช้านี้ก็ ก็ได้เลขนะครับได้เลขที่ ได้เลขที่แบบคล้าย คล้ายๆว่าเป็น เป็นเลขสำสำหรับผมนะเลขธูปนะครับเลขธูปหน้าตาล เพราะว่ามันสำหรับผมมัน มันน่าจะเป็นเลขที่ ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับนะณตอนนี้นะครับณตอนนี้น่าจะไม่ดังนะ แต่ในอนาคตไม่แน่ครับ <laughs> อนาคตอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีปีใหม่นะครับคุณแม่ดวงใจนะครับ ขอสามตัวตรงๆหน่อยค่ะอาจารย์นะครับคุณอ่อนแอก็แพ้ไป จัดไปเลยครับผม สวัสดีคุณแม่ประจิตครับ <laughs> ยังยังยังนะครับล่อเอาเลขนะครับ สวัสดีทุกคนนะ เบียนนะครับจะมีสองตัวเลข แต่จะมีสี่หลัก มีเพียงสองตัวเลขแต่จะมีสี่หลัก นะครับบางคนว่าโอ๊ยไปทะเบียนปาดเลขคือสี่ลายแท้ สิบสี่โตมันบ่นะไม่เยอะเลยนะครับมีเพียงสองสองตัวเลข สี่หลัก นะครับเลขป้ายทะเบียนนะ นะครับแล้วก็เลขธูปนะครับอย่างที่สองเลขธูปนะครับเลขธูปจะมีสามตัว นะเลขธูปจะมีสามตัวนะครับ เอาเลขธูป ก่อนหรือสิเอาเลขป้ายทะเบียนก่อนพี่น้องพิมพ์ขึ้นมาครับ อ่าโอเคครับเข้ามาเข้ามาครับ วันนี้ก็ค่อนข้างมาดึกหน่อยนะครับค่อนข้างมาดึกหน่อยนะต้องขออภัยด้วยนะกับหลายๆท่านนะครับเนาะบ่ได้แจ้งล่วงหน้านำมาละนะครับเพิ่งตัดสินใจได้ เลขไหนดีจ๊ะเลขไหนดีจ๊ะ เอาอยู่ใส่ละ เดี๋ยวเอาเลขธูปให้ดูก่อนนะ อ่ะ เลขธูปนะครับตัวแรกเลย เลขธูปตัวแรกนะครับ เลขธูปตัวแรกจ้ะ เป็นเลขศูนย์นะครับ เห็นเนาะเห็นเนาะ เลขธูปตัวแรกนะครับ ตามนี้เลย ตัวเปิดเลขอะไรตัวเปิด ให้ไปแล้วหกห้าครับผม ตัวเปิดหกห้าครับคุณแม่นะสำหรับคุณแม่ท่านใดนะครับที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้ตัวเปิดนะครับ หกห้าครับคุณแม่ หกห้านะครับหกห้าตัวเปิดหกห้าครับ สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ นะอ่ะตัวแรกทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรครับ ไปตามราวก่อนไหมคะ ศูนย์อะไรครับศูนย์อะไร นี้นะครับจุดเมื่อเช้านะจุดเมื่อเช้าครับ นี่ ตามนี้เลยนะครับ สำหรับแนวทางชุดนี้นะครับโดนใจท่านไหนนะครับ สามารถตามได้เลยนะ แคปไว้ก่อน ศูนย์ห้าสองนะครับทุกคนศูนย์ห้าสองพิมพ์ขึ้นมาเลย พิมพ์ขึ้นมาเลยนะครับศูนย์ห้าสองครับนะเห็นตรงกันเนาะเห็นตรงกันทุกคนนะครับ ศูนย์ห้าสองจ้ะ คือคือผมได้จุดแล้วไงนะครับเลขธูปผมได้จุดแล้วนะครับทีแรกว่าจะเอาจุดวันพระนะครับ นะคิดไปคิดมาได้จุดแล้วนะครับก็จุดแล้วก็คือจุดนะครับจุดแล้วก็คือจุดเลยนะครับก็เลยอ่ะ แบ่งปันพี่น้องดีกว่า นะครับเนาะ อ่ะต่อไปเลขเลขทะเบียนนะครับ ต่อไปเลขทะเบียนนะทุกคน อ่ะเลขทะเบียนรถ โอ้ยเห็นบ่ อ่ะ นี่นะครับอ่ะเลขทะเบียน นี่เลขทะเบียนรถนะ เลขทะเบียนรถนะครับ เลขทะเบียนรถนะครับสำหรับ ผู้ใดที่บ่ทันนะครับไม่ทัน สำหรับท่านใดที่ดูไม่ทันนะครับดูไม่ทันดูไม่เข้าใจนะ จิ้มลิงก์ด้านล่างเลยนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างเพิ่มเพื่อนนะครับแล้วแจ้งแอดมินนะ อยากได้สายด่วนใครอยากได้สายด่วนรัฐบาลจิ้มลิงก์ด้านล่างเช่นเดียวกัน จิ้มลิงก์ด้านล่าง เพิ่มเพื่อนแจ้งแอดมินนะครับเข้าไปรอรับสายด่วนรัฐบาลได้เลย ตามนั้นเลยนะครับวันนี้ได้บอกไปหมดแล้วนะทุกคน บอกไปหมดแล้วนะครับเลขธูปเลขทะเบียนนะครับตามนั้นเลย ตามนั้นเลยครับนะเที่ยวแรกผมก็คิดอยู่ ว่าทุกคนสิมากบอนะครับนะ